สวัสดีครับทุกคน ขอยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ Elden Ring ซีรีส์สู่การพิชิตบอสทุกตัวในดินแดนมัชชิมา แต่มีกฎคือ 1 ชีวิตในเกมจะเท่ากับ 1 วันในชีวิตจริง แล้วเส้นทางการปราบบอสทุกตัวของผมจะเป็นอย่างไร และนี่คือซีรีส์ Elden Ring สวัสดีทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สบายๆข้างบ้านกับผมโจ nearbycorner อยู่กับ challenge เดิมนะครับ ที่เมื่อวานนี้ผมตายไปเดี๋ยวนะทำไมหน้าน้องเดียบายผมดำขนาดนี้อันนี้คือมุมกล้องปะ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าแบบทำไมถ่ายผู้หญิงบางคน ด้วยมุมกล้องถึงดูดำขึ้นปะ ทำไมน้องหน้าดำขนาดนี้ จริงๆน้องไม่ได้หน้าดำขนาดนี้ปะ น้องแบบสีผิวแทนๆคล้ำๆนะครับน้องไม่ได้หน้าดำขนาดนี้นะ แบบว่า ไม่ได้อยากให้มันน้องดูแบบว่า เป็นผิวคล้ำนะครับแต่ผมอยากให้แค่เหมือนกับว่าน้องตากตรำจากการสู้รบเฉยๆนะครับ อุ๊ย มาได้เลยคนละมนตากันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะโอ๊ยกำลังจะบอกว่าจะไม่โดนตีเลยแต่ว่า ตีไป2ทีก่อนแล้วถอย ทำท่าเหรอ ทำท่าทำไมทำท่าทำไม เรียบร้อยครับเอ็ดการ์เดอะรีเวนเจอร์ ตัวละครที่ทำให้ผมเสียชีวิตเมื่อครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้ ชนะในครั้งเดียวเลยแถมไม่ได้เติมเลือดเลยด้วยนะโดนตีไปครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ พอนี้ผมยังไม่ได้นั่งแล้วก็เมื่อวันก่อนผมต่อสู้แล้วก็ตายไปแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งมาเก็บก่อนแล้วกันเนาะ นี่ไง โซผม 2827 นะครับเพราะว่าเพิ่งตีบอสเสร็จไปแล้วก็ยังไม่ได้เข้ามานั่งเลย ทางนั้นผมขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันแล้วก็ level up น่าจะ level up ได้2 level ตามที่คิดไว้พอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัพเป็นตัว ผมอาจจะถือตัวตะขอเนี้ยจนจบบอสตัวนี้แล้วกันถ้างั้นผมขออนุญาตอัพ Strength ไปเลยแล้วกันครับอีก2 point ตอนนี้จะเป็น Strength 22 ส่วนเลือดผม 26 น่าจะกำลังดีแล้วนะครับ ขออนุญาตเติมเพื่อแบบว่าตีแรงขึ้นไปอีกพอสมควรเลยเนาะแล้วก็เมื่อกี้ผมได้ไอเทมใหม่มานะครับเป็นตัว Halberd Banish Knight Halberd เป็นตัว เรียกว่าอะไรทวนง้าวของพี่คนเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ทวนง้าวพี่คนเมื่อกี้เขาบวก8เลยนะหมายความว่าเป็นอาวุธที่ได้รับการตีบวกมาเยอะมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะ ว่าถ้าเกิดผมถือทวน2มืออันเนี้ยมันจะไหวไหม strength ผมจะพอหรือเปล่านะครับ ขอดูไวๆนิดนึง ทวนเมื่อกี้อันอยู่ไหนนี่ไง แสดงว่าทวนอันเนี้ยผมไม่พอผมต้องใช้ strength ตั้ง30แต่ว่าผมถืออันนี้ได้มือเดียวไหว ผมลองใช้ทวนนี้แล้วกัน เพราะว่ามันบวก8เลยอาจจะแข็งแกร่งนะครับผมลองดูนะ นี่ไง แล้วก็ท่าของพี่เขานะครับ จะเป็นท่าแกว่ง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 แล้วก็เสียมานานนิดหน่อยไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใช้ดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะโหดไหม ตาม part ที่แล้วที่ผมบอกเนาะก็คือเดี๋ยวผมอาจจะวนไปจุดต่างๆ รอบๆมหาลัยกันนะครับ จุด2จุด4จุด1จุด2แล้วก็วนกลับมาเข้ามหาลัยกันนะครับ ใน part วันนี้เนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตหาทางลงดีๆ ที่จะไม่ทำให้ผมตายก่อนนะครับ โอเค งั้นลุยกันต่อเลย เดี๋ยวขออนุญาตลองใช้ซิว่า ก็อันนี้มันตีวัวเฉยๆนะครับ เอาใหม่ตีแพะเฉยๆอะตีแพะเฉยๆมันไม่ได้วัดอะไรนะฮะ โอเคถึงจุดนี้แล้ว จุดนี้มีบอสด้วยนะครับ อันนี้เป็นบอสเนาะ บอสในที่ถูกขังใน Evergo นะครับ คักคู Evergo หรือผมใช้คำว่า ห้องขังแล้วกัน ห้องขังคักคู คักคูคือตัวอะไรอ่ะ ผมไม่รู้แฮะ แต่ด้วยความไม่รู้นะครับ ผมมีทั้งหมด 3 ชีวิต ถ้าสู้กับบอสเนาะ ชีวิตแรก โอ้โห รู้แล้วคือตัวอะไรครับ นี่อ่ะ โอ้โห มันเสียบแรง ผมใช้ skill แบบหมุนเลยปะนี่ นี่ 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 โอ้โห เลือดหายแบบเต็มข้อเลยทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองไปใช้ท่า <laughs> แกว่งแกว่งหมุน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 กับมันอีกทีหนึ่ง นี่ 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 โอ้โห เจ็บ เจ็บ หลบได้ นี่ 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 โอเค แทง ล้มแล้ว ล้มแล้ว ถ้าล้มแล้วแบบนี้ผมหมุนแรงกว่าปะ เออ หมุนแรงกว่านะเนี่ย เพราะมันตีมันไปแบบเรื่อยๆ ไม่หยุดเลยครับ Great Blade Palax Phalanx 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 แล้วกัน Phalanx แล้วเติม X เข้าไปอ่ะ ก็เติมสอเสือนะครับ Phalanx เรียบร้อย ถือว่าเปิดเกมอย่างสวยงาม เลือดยังเหลืออยู่ 6 ขวดนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธชิ้นใหม่นี้ก็ค่อนข้างจะใช้การได้ดีอยู่นะครับ ไม่แย่เลย ผมว่าไอ้ท่าปัดหมุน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 ของมันอ่ะ ไอ้ spinning strike เนี่ย ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ มันทำ damage ต่อเนื่องได้ รวดเร็วพอสมควรเลย แต่ประเด็นคือ mana ผมจะหมดแล้วผมไม่ได้หยิบขวด mana มาเลยด้วยนี่สิอันนี้ประเด็นที่สำคัญกว่านะ อันนี้เดี๋ยวผมล่านี้สักตัวได้ไหม เอาเป็นว่าไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ผมลองขึ้นไปดูนะครับไหนๆก็สำรวจแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าโซนเนี้ยน่าจะเป็นโซนขอบของตัวแมปวิทยาลัย แล้วผมเจอพร1ชิ้นแล้วขออนุญาตกดเลยแล้วกันนะครับ โอเคแต่ผมยังไม่นั่งเนาะ ตรงนั้นมีตัวแมงกะพรุนสีแดงด้วย นี่ไงมันคือแมปโซนเนี้ย เกมเก่าผมไม่เคยมาด้วยซ้ำนะครับเนี่ยแถวๆเนี้ยเหมือนผมจะไม่เคยมาเลยนะอันนี้เป็นการสำรวจโซนนี้ครั้งแรกของผมพร้อมๆกันกับทุกคนเลยนะฮะ แมงกะพรุนสีแดงมันคือมันดุปะ มันดุปะหรือมันไม่ดุ มันดุเว้ยมันดุอยู่นะเนี่ย เอาเหรอไม่เคยฆ่าแมงกะพรุนมาก่อนเลย ถ้างั้นก็ขออนุญาตแล้วกันเนาะ ถ้าดุขนาดนี้ก็ เรียบร้อยตีสักตัวนึงนะครับ drop อะไรไหมไม่ drop อะไรเลยถ้าไม่ drop ผมไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ข้างหน้ามีแคมป์คนงาน แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องเข้าไป ต่อสู้อย่างกล้าหาญ เราต้องเข้าไปต่อสู้อย่างกล้าหาญแล้วก็โดนทุบหัวแบะ โอเค อุ้ยอันนี้มันหลบก่อนโอเคครับรอดอยู่เนาะรอดอยู่ อ๋อมันหมุนได้รอบเดียวถ้าไม่มีมานามันจะหมุนได้รอบเดียว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคผมแค่อยากรู้ว่าชาร์ตีของอันนี้มันเป็นยังไงอะ อ๋อชาร์ตีเป็นชาร์จแล้วหมุนตัวไป2ครั้งนะครับ ทำให้โล่อีกฝั่งหนึ่งแตกด้วย เอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยชาร์ตีของท่านี้แรงอยู่นะครับของทวนเล่มนี้เนาะ ทีนี้โอ้โหมันมีใครยิงผมไม่หยุดเลยวะ ข้างบนเหรอโอ้โหข้างบนสูงจัด ถ้างั้นเดี๋ยวดื่มเลือดก่อนแล้วเดี๋ยวผมฆ่าพวกนี้ทั้งหมดไปก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยวนกลับขึ้นไปข้างบน หมาน่ากลัวเดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผมว่าช้าจะอันตรายแล้วช้าจะอันตรายแล้ว โอเคช้าจะอันตรายแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนเลยแล้วกันขึ้นไปจัดการไอ้ตัวที่มันยิงเวทข้างบนใส่ผมก่อนเลยนะครับ ข้ามทหารพวกนี้ไปก่อนเลย เนี่ยทหารพวกเนี้ยอันนี้เหมือนเคยสู้มาแล้วผมข้ามไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่มันยิงผมไม่หยุด มันคือตัวนี้ เก่งกับพลระยะไกลเท่านั้นเหรอพี่เรียบร้อยครับได้เฮอร์บ้านะครับหรือว่าได้ตัวโอ๊ยมีศัตรูแบบ ดูท่าทางแข็งแกร่งด้วยอะ เราเปิดก่อนได้เปรียบได้ไหม มันชูเวทมนต์ โอเคแต่ว่ามันแข็งแกร่งมากมันแข็งแกร่งมาก โอเคเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมสู้ได้แต่ผมต้องรัดกุมหน่อยนะครับผมสู้ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรัดกุมนิดนึงผมต้องรัดกุมนิดนึง โอเคมันตามมาไม่หยุดอย่างนี้ ไฟไปก่อนเลย2ลูกไฟไปก่อนเลย2ลูก โอ้โหเกือบตายทุกคนเกือบตาย โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ยยังไม่จบ ยังไม่จบ แต่ผมไม่เหลือเลือดแล้วอ่ะผมไม่เหลือเลือดสักขวดเลยแย่แล้วเอาไงดีเอาไงดีเดี๋ยวถ้าเจอพรปุ๊บผมต้องนั่งเลยนะครับเพราะว่า เป็นอย่างนี้ดูท่าทางไม่น่ารอดแน่เลยอะ หรือผมควรเปลี่ยนอาวุธกลับด้วยทุกคน โอ๊ยไม่โดน โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ยังไม่เล่นเลยวันนี้